สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสาธิตการแปรงฟันสำหรับคนจัดฟันให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะสาธิตในแบบจำลองก่อนนะคะ หลักการของการแปรงฟันโดยทั่วไปนะคะ คือเราจะต้องแปรง บริเวณขอบเหงือกหรือคอฟันนะคะ เพราะว่าเป็นบริเวณที่คราบพลาคเนี่ยสะสมอยู่ แล้วหลักการก็คือแปรงจะแปรงด้านนอกนะคะ ด้านนอก แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านใน ก็คือด้านที่ติดกับเพดานปาก หรือว่าด้านที่ติดกับลิ้นนะคะ แล้วก็ด้านบดเคี้ยวนะคะ ด้านที่เราใช้เคี้ยว ก็คือหลักการคือแปรงให้ถึงขอบเหงือกนะคะบริเวณขอบเหงือกกับคอฟัน แปรงด้านนอก ด้านใน ด้านบดเคี้ยวนะคะ แต่ทีนี้คนที่จัดฟันเนี่ยค่ะ มี bracket ตรงกลางก็เลยอาจจะทำให้พวกคราบพลาคเนี่ยไปเกาะรอบๆ bracket ได้ ก็เลยจะต้องมีความละเอียดกว่า คนธรรมดานิดนึงนะคะ ก็คือเราจะต้องแปรงบริเวณ ขอบเหงือกหรือคอฟันอ่ะหนึ่งเหมือนคนทั่วไปนะคะ ขอบเหงือกหรือคอฟัน แต่ว่าที่เพิ่มก็คือเหนือ bracket นะคะ เราจะต้องแปรงเหนือ bracket แล้วก็ใต้ bracket แล้วก็บน bracket นะคะเราจะต้องแปรงตอนแรกก็คือแปรงคอฟันทั่วไปนะ ขยับขยับปัดลง อันนี้คือหลักการของคนจัดฟันทั่วไปเนาะ แต่ว่าคนที่จัดฟันเนี่ยจะต้องแปรงเหนือ bracket ด้วยนะคะ แล้วก็ใต้ bracket ด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณ bracket ด้วยนะคะ ดังนั้นก็เลยจึงมีพวกแปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟันขึ้นมา ความต่างของแปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟันกับแปรงสีฟันโดยทั่วไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยค่ะ แปรงสีฟันจัดฟันเนี่ยก็คือ แหมเราแอบใช้บ้าน ก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะหวำตรงกลางมันจะบุ่มเข้าไป นะคะ มันเหมือนแบบว่าสมมติเราทาบไปตรง bracket อย่างเงี้ย ตัวบุ่มก็คือจะอยู่ตรง bracket แล้วก็ข้างบนข้างล่างอ่ะ ก็คือเหมือนมันจะแบบขนแปรงมันจะเข้าไป ใต้ bracket เหนือ bracket ใต้ bracket เขาออกแบบมา ตาม concept การแปรงประมาณนั้นกะว่าคนทั่วไปที่แปรงวูบมันก็น่าจะได้ผลดีนะคะ แต่ว่าแปรงทั่วไปมันก็จะเป็น นี่คือเป็นแปรงที่เลิกใช้แล้วเอามาใช้สาธิตเฉยๆนะคะ มันก็จะแบบเป็นหน้าตัดตรง แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ก็คือมีหมอมีทั้งสองอันทั้งแปรงสำหรับคนจัดฟันนะคะ แล้วก็แปรงของคนทั่วไป แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เชื่อในแบบ manual ระบบ manual คิดว่า ไม่ค่อยไม่รู้นะ ว่ามันได้ผลเท่าไหร่ไหมกับการที่แปรงสีฟันทำขนแปรงสำหรับคนจัดฟัน แล้วก็แปรงปกติ แต่ว่าโดยส่วนตัวต่อให้ใช้แปรงจัดฟัน แต่เราก็จะแปรงแบบ แปรงที่บริเวณขอบเหงือกหรือคอฟัน แปรงเหนือ bracket บน bracket แล้วก็ใต้ bracket นะคะ เดี๋ยวจะ แปรงในปากให้ดูก่อนนะคะ นะคะ แปรงอ่ะ จริงๆส่วนตัวจะเป็นคนแปรงจากข้างในนะคะ ไล่มาคือเวลาแปรงเราต้องแปรงให้เป็นระบบ เราจะได้ไม่ลืมว่าเอ๊ะซี่นี้แปรงหรือยังซี่นู้นแปรงหรือยังนะคะ เช่นแปรงจากด้านซ้ายสุดมาขวาสุดหรือขวาสุดไปซ้ายสุดนะคะ เดี๋ยวจะแปรงจริงๆอีกทีอันเนี้ยก็คือจะวางแปรงให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ วางไว้ที่ขั้นที่1แปรงบริเวณขอบเหงือก วางไว้ที่คอเหงือกคอฟันนะคะ ขยับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปัดลงนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปัดลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปัดลงนะคะ อันนี้ก็คือ แปรงบริเวณขอบเหงือกที่คนทั่วไปต้องแปรงต่อมานะคะ แปรงเหนือ bracket เนี่ยค่ะ ให้มันจิกลงไว้ที่เหนือ bracket นะคะ เนี่ย นะคะ แล้วก็แปรงบน bracket นะคะ ให้มันสะอาด มันจะได้สะอาด ใครที่แบบแปรงไม่ดีสังเกตหินปูนมันจะเกาะรอบ bracket นะคะ แล้วพอไปปรับเครื่องมือไปใส่ยาง มันก็ใส่ยางไม่ลงฟันมันก็เคลื่อนช้าไงนะคะ แล้วก็ใต้ bracket นะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือ แปรงด้านนอกที่มันมี bracket เราจะต้องแปรงแบบนี้นะคะ ส่วนด้านในก็คือแปรงแบบคนธรรมดาเลยนะคะ ก็คือฟันหน้าบนก็วางแรงอย่างนี้ นะครั้งครั้งห้าครั้งห้าครั้งครั้งครั้งห้าครั้งห้า นะคะ คือไม่อยากแปรงตรงเนี้ยแรงน้ำมันกระเด็นใส่ หน้าจอ แล้วก็ ฟันล่างก็จะก้มลงนะคะแรง นะ ส่วนด้านในเนี่ย ก็วางแปรง ว่าด้านในไม่มีเครื่องมือใช่ปะแล้วก็แปรงเหมือนคนปกติเลยก็คือบริเวณขอบเหงือกคอฟันวางแปรงเอียง 45 องศาที่ขอบเหงือกคอฟันด้านในนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกันพยายามเอาแปรงเบียดลิ้นเข้าไปให้มันถึงขอบเหงือกคอฟันนะ ด้านบนน่ะจะเอียงขึ้นแล้วก็ปัดลงเนาะ ด้านล่างอ่ะจะเอียงลงหาขอบเหงือกแล้วก็ปัดขึ้นนะคะ นี่ขนาดแปรงเล่นๆนะเศษอาหารติด เศษอาหารติดแปรงสีฟันอายจังเดี๋ยวจะไปแปรงจริงๆแล้วนะคะ ด้านบนเอียงแปรงขึ้นนะคะแล้วก็ปัดลงด้านล่างเอียงแปรงลงแล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาแปรงนะแปรงก็คนจัดฟันนะคะหรือไม่จัดฟันก็ตามนะคะต้องแนะนำต้องใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ มีคลิปสอนดูว่ายาสีฟันที่ใช้ฟลูออไรด์เป็นยังไงนะคะลองไปดูนะคะเพราะว่ามันช่วยป้องกันฟันผุได้มากนะคะจริงๆก็เกือบทุกยี่ห้อแหละมีฟลูออไรด์ยกเว้น บางยี่ห้อนะคะ การมีกระจกในห้องน้ำมาสำคัญมากต่อการแปรงฟันนะ บางคนแปรงฟันไม่สะอาดเลยหมอชอบพูดว่าคนไข้แปรงฟันเหมือนบ้านไม่มีกระจกในห้องน้ำ แบบแปรงแบบตัวฟันเนี่ยสะอาดเลยนะแต่เหงือกนี่แดงแป๊ดเลยเหมือนแปรงไม่ถึงขอบเหงือกคอฟันเหมือนไม่ได้ส่องกระจกอ่ะ ฟันล่างอะนะ ขอบเหงือกคอฟันก่อน ด้านในอ่ะเราต้องเอาแปรงอะค่ะเบียดลิ้นเข้าไปนะคะเพื่อที่จะได้แปรงตรงบริเวณขอบเหงือกของฟันแบบด้านในได้บางคนแบบหินปูนเกาะเต็มเลยเพราะแบบ ไม่ เอาแปรงอะเบียดลิ้นเข้าไปแล้วพอมาทำฟันน่ะ หมอเข้าไปขูดหินปูนนิดหน่อยจะอาเจียนอย่างเงี้ยเพราะตัวเองไม่เคยเอาอะไรเข้าไปมาก่อนเพราะฉะนั้นก็เป็นการฝึกด้วยฝึกก่อนที่เราจะไปทำฟันอ่ะ การแปรงฟันเพื่อป้องกันฟันผุที่ดีนะคะก็คือจริงๆอ่ะเราไม่ควรบ้วนน้ำตามเลยนะเพราะว่าในยาสีฟันมีฟลูออไรด์นะคะที่แบบมันจะเก็บสะสมเอาไว้ในช่องปากให้แบบเหมือนมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมของช่องปากเราเพื่อช่วยป้องกันฟันผุยิ่งตอนนอนเนี่ยน้ำลายเราไหลออกมาน้อยนะ ก็การที่น้ำลายไหลน้อยอ่ะก็จะทำให้แบคทีเรียน่ะเติบโตหรือทำงานได้ดีนะคะทำให้ฟันผุดังนั้นการที่มีฟลูออไรด์อยู่ในช่องปากเนี่ยมันก็จะช่วยลดการเกิดฟันผุได้แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือบ้วนน้ำนิดหน่อยได้แต่ว่าอย่าบ้วนเยอะค่ะแล้วแปรงเสร็จก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะเพื่อความสะอาดแนะนำให้ใช้แปรงซอกฟันนะคะ แปรงซอกฟันเนี่ยไว้ใช้แหย่ไประหว่าง bracket นะคะร่อง bracket แต่ละซี่นะคะนะคะใช้แหย่ระหว่างเนี่ยข้างๆ bracket นะคะ เพื่อความสะอาดนะ ทุกซี่เลยนะคะ หินปูนจะได้ไม่เกาะนะคะ มันชื่อว่าพับซาบักหรือว่าแปรงซอกฟันนะคะแต่ทำไมเราถึงมาใช้ตรงระหว่าง bracket คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีไว้ใช้บริเวณซอกฟันที่มีช่องว่างหรือว่าห่างกันนะคะอ่ะก็คือเดี๋ยวจะให้อย่างใครนะคะที่ฟันแบบเหงือกร่นแล้วก็มีเหงือกสามเหลี่ยมสีดำตรงอย่างเงี้ยที่แบบฟันไม่ชิดติดกันอ่ะให้เราเอาแปรงซอกฟันนะคะแหย่เข้าไป นะคะ คือเวลาเลือกแปรงซอกฟัน นะคะแหย่เข้าไป นะคะคือแปรงซอกฟันเนี่ยนะคะมีหลายขนาดเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกอ่ะเราต้องเลือกขนาดให้เหมาะสมกับรูช่องว่างนะคะก็คือขนาดใหญ่กว่ารูเล็กน้อยให้มันแบบเบียดเข้าไปได้ถ้าเล็กไปมันก็แบบจะโหว่งมันก็จะไม่สามารถทำความสะอาดได้นะคะอันเนี้ยแปรงซอกฟันนะคะก็คือใช้แหย่ระหว่างแบร็กเก็ตแล้วก็บริเวณซอกฟันที่มันไม่ได้ชิดกันส่วนซอกฟันที่ชิดติดกันนะคะต้องใช้ไหมขัดฟันนะคะ ใครที่ใช้ไหมขัดฟันสำหรับคนจัดฟันไม่เป็นสามารถไปดูได้อีกคลิปหนึ่งนะคะวันนี้จะไม่ทำให้ดูแล้วนะคะก็คือแปรงฟันเสร็จนะคะให้ใช้แปรงซอกฟันแปรงบริเวณซอกฟันจากนั้นตามด้วยไหมขัดฟันนะคะแล้วก็นอนนะคะห้ามกินอะไรเพิ่มเติมนะคะยกเว้นน้ำเปล่านะคะ ไม่งั้นก็คือฟันก็จะผุนะถ้าเรากินอะไรต่อจากหลังแปรงฟัน นะคะโอเคนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็ ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะทาง Blockdit นะคะก็คือบางทีแบบเวลาที่เราคิดคอนเทนต์ได้อย่างเงี้ยเราก็จะลงเลยคือเวลาจะมาอัด YouTube อย่างเงี้ยมันต้องมีการตัดคลิปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันทำให้กว่าที่เราจะมาอัดคลิปคลิปนึงเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะนะคะส่วนใน Blockdit เนี่ยเวลาคิดอะไรได้ก็จะพยายามลงเลยนะยังไงก็ฝากติดตามเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะขอบคุณค่ะ